สมัยนี้เวลาตกแต่งบ้านไม่รู้ว่าเขายังมีความเชื่อเรื่องของการเอาเรือสำเภาเนี่ยมาตกแต่งเสริมฮวงจุ้ยทำให้บ้านเนี่ยมีความแบบเหมือนเจริญรุ่งเรืองคนสมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อกันว่าการมีเรือสำเภาไปตกแต่งเนี่ยเหมือนเป็นการขนเงินขนทองเข้าบ้านขยันทำมาหากินนะคะนี่ให้ดูค่ะฝีมือของคนที่เป็นอดีตชาวประมงแล้วมีฝีมือในการแกะสลักทำเรือประมงจำลองออกมาเป็นงานฝีมือที่สร้างรายได้แล้วก็บอกนิดนึงว่าถ้าใครมาเป็นลูกค้าเนี่ยใจเย็นๆหน่อยเพราะว่างานฝีมือเขาต้องใช้เวลาใช้ความอดทนกว่าจะได้มาสวยงามขนาดไหนเรือประมงแกะสลักให้ดูค่ะนี่เป็นงานเรือประมงจำลองนะคะงาน
อา ครับ
handmade ที่สร้างอาชีพสร้างรายได้
โอ้สวยนะเนี่ย
หูยสวยจังเลยอ่ะเหมือนกับของที่แบบของ
ของจริงย่อส่วนอะ
จริงแต่ว่าย่อส่วนมาค่ะ
เออเหมือนใช้ไฟฉายโดเรม่อนย่อส่วนมาคุณหน่อยแน่
ใช่แล้วเป็นโนบิตะ
แบบ เฮ้ยชิซุกะเธอก็พูดไป
นี่มันคือ โดราเอมอนก็ต้องมาแล้วอันนี้ประจวบคีรีขันธ์คุณผู้ชมคะเป็นร้านที่ถ้าดูหน้าบ้านเนี่ยเป็นแผงขายข้าวนึ่งนะแต่พอไปดูหลังบ้านค่ะทำเป็นอู่ต่อเรือประมงจำลองที่ชื่อว่าอู่ต่อเรือประมงจำลองแสงประทีปค่ะเจ้าของคือคุณพี่ประทีปอายุ
ครับ
43 ปีที่รับจ้างต่อเรือประมงค่ะเป็นเรือทั้งประมงจำลองเรือสำเภาจีนหลายขนาดเลยค่ะโดยใช้เวลาว่างในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ มาต่อเติมสร้างชิ้นส่วนของผลงานด้วยความปราณีตลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้คนที่มีอาชีพชาวประมงรวมทั้งคนที่ชื่นชอบโชว์ประดับบ้านค่ะเป็นที่ระลึกเพื่อความสวยงามแล้วก็เป็นสิริมงคลตามความเชื่อ
พี่ประทีปเขาบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยครอบครัวเนี่ยทำอาชีพประมงนะครับเวลาคุณพ่อแล้วก็คุณปู่ซ่อมเรือเนี่ยตัวเองก็จะไปคอยวิ่งหาซื้ออุปกรณ์ให้พ่อให้ปู่จนสามารถจำได้ว่าโครงสร้างของเรือประมงเนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ยมีอะไรบ้างก็เลยใช้ประสบการณ์ตั้งแต่สมัยเด็กๆเนี่ยลองสร้างเรือจำลองดูนะครับขนาดเล็กเนี่ยแล้วก็พัฒนากันทีละเล็กทีละน้อยจนตอนนี้เนี่ยสามารถสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพนะครับแล้วอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยเป็นไม้ของจริงนะครับเป็นไม้ชนิดเดียวกับที่ใช้ในการทำเรือประมงเลยนะคุณหน่อยแน่
ค่ะโอ้โห
ไม่ธรรมดาจริงๆแล้วคือตอนนี้เนี่ยคือแกมีอาชีพหลักเป็นชาวประมงอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่ามาทำเนี่ยเรือประมงจำลองเนี่ยทำมาได้10 กว่าปีแล้วนะ
โอ้แล้วที่เห็นเนี่ยนะคะสวยๆมันไม่ใช่ว่าสั่งวันนี้แล้วพรุ่งนี้รอรับเลยเนี่ยไม่ได้นะ
ครับ
มันต้องใช้เวลาเพราะว่าเขาทำเหมือนย่อส่วนอะขนาดรายละเอียดของเรือเนี่ยบางส่วนต้องใช้การเหลาการแกะสลักเนี่ยนะคะ
ครับ
ระยะเวลาประมาณ 2-3 เดือนนะคะกว่าจะได้
โหลำหนึ่งเนี่ยนะ
ใช้เวลาทำคนเดียวอะคุณดีมนะเพราะฉะนั้นราคาก็อาจจะค่อนข้างสูงสักหน่อยแต่ว่าถ้าใครชอบงานฝีมือแล้วใช้เวลาหลักเดือนเนี่ยเริ่มต้นที่ 6,000 บาทค่ะไม่แพงนะ 6,000 บาทงานฝีมืองาน handmade ที่ไม่สามารถ
งานละเอียดอ่ะ
จะไปซื้อขายโดยใช้เครื่องจักรอะไรเนี่ยไม่ได้ไปจนถึงราคาประมาณ 30,000 บาทเลยค่ะ
โอ้นี่ผม
และตอนนี้เนี่ยคือบางคนเขามีการมาออเดอร์นะสั่งให้ต่อเรือที่อย่างแบบที่ต้องการแล้วก็มีความเชื่อเรื่องของความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ
ชอบ ครับ
การสร้างเรือของพี่เขาก็เลยจะใช้ตัวเลขเศษส่วน ลงเลข 8 ทั้งหมดเลย
อ๋อเนื่องจากมันเป็นเรื่องของความเชื่อใช่ไหมคนจีนเขาเชื่อว่าเลข8เนี่ยหมายถึง infinity ไม่มีที่สิ้นสุดก็หมายความว่าคุณจะโชคดีไม่มีที่สิ้นสุดว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้น
อา ใช
ใครที่สนใจคุณผู้ชมครับงานฝีมือแบบนี้งาน
่
handmade งาน handmade ที่ตั้งใจทำกันทุกชิ้นทุกขั้นตอนทำด้วยมือทำด้วยใจนะครับเข้าไปได้ที่ Facebook Page ชื่อว่าอู่ต่อเรือประมงจำลองแสงประทีปเอมครุฑนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องย้ำว่า สั่งปั๊บต้องรอเนี่ยอย่างน้อย 2-3 เดือนเพราะว่ามันมีออเดอร์มาเยอะแล้วลำหนึ่งก็ใช้เวลากันนานพอสมควรผมเคยไปคุยกับเพื่อนชาวต่างชาตินะที่เขาชื่นชอบงานฝีมือแบบเนี้ยเขาบอกว่างานฝีมือของไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผ้าทอเองเอ่ยกระเป๋าสานหรือว่าไอ้ลักษณะของพวกเนี้ยที่ทำมือเนี่ย
โอ้ ค่ะ ค่ะ
งานที่ประเทศไทยนะทำดีทำละเอียดมากแต่ว่าทำไมราคาขายถูกจังเลย
อืม โอ้โฮฟังนี่คือเราต้องให้คุณค่านะขอ่งคนไทยด้วยกันนะคะและที่สำคัญในยุคนี้
ใช
AI กำลังเข้ามามีบทบาททำให้บางคนบอกว่าโอ้โฮเดี๋ยว AI เข้ามาจะทำให้อาชีพตกงานอะไรเงี้ยจริงๆเนี่ยยังมีอีกหลากหลายอาชีพที่ใช้เครื่องจักรเสน่ห์มันจะหายไปนะจะใช้แบบเทคโนโลยีต่างๆงาน
เขาจัดการเองนะ ใช่
handmade เนี่ยเป็นงานที่จะ
มันแทนกันไม่ได้
ช่วยทำให้มนุษย์เนี่ยแหละยังคงมีคุณค่าแล้วก็มีงานต่อไปนะคะ
ใช่นะครับ